สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ หายไปหลายวันนะฮะ วันนี้ก็ มาเจอกับเพื่อนๆหน่อยนะฮะ แล้วก็มี มีฮอ ที่จะมารีวิวเพิ่มเติมนะครับ เป็นฮอมือสองที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ กับเจ้าตัว LOGO ห้าห้าศูนย์ ในคลิปที่ผ่านในคลิปที่ที่แล้วมาเนี่ย ผมรีวิวไปเนี่ย ผมรีวิวในราคา สี่หมื่น นะครับ แต่ว่า วันเนี้ย ผมจะมารีวิวเพิ่มเติมแต่ว่าราคาเนี่ย มันจะปรับลดลงนะครับ จะปรับลดลงจะเหลืออยู่ที่ สามหมื่น นะครับ ตัวนี้นะครับ กับ LOGO ห้าห้าศูนย์ มีแบตให้อีกสองก้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดไฟก่อนนะฮะว่ามีอะไรบ้าง ลำนี้บินได้แน่นอน นะครับ สภาพอย่างนี้ก็คือ เอาไปเลย สามหมื่น นะครับ อันนี้ลดลดลดจาก สี่หมื่น เหลือ สามหมื่น นะครับ เบสนะฮะ เบส เนี่ยครับ ไม่ต้องพูดมากเจ็บคอนะฮะ นะครับ ดูดูเบสนะฮะ เบสอย่างดีเลยนะครับ สามหมื่นน่ะถือว่าเป็นราคาที่ ผมว่าถูกแล้วนะ กับ อ่า แต่ว่ามันมันไม่มีกล่องนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องไปหากล่อง บี เอ็กซ์ หรือว่ากล่อง K-Bar หรือว่ากล่อง เอช วัน เอามาใส่นะครับ canopy นี่ไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะ นี่ถ้าผมมีตังค์ผมก็จะเก็บไว้เองนะฮะ canopy นี่คือกริปเลยนะฮะ ไม่มีรอย แม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะ แล้วก็ ชุด head เนี่ยดูนะฮะ เป็นอลู นะครับ ดูบึกบึนแข็งแรงนะครับ ชุดหางเป็นสายพานนะฮะ ชุดหางเป็นสายพานมีฟินตั้ง ฟินนอนพร้อมเลยนะฮะ ชุดหางเป็นสายพาน แล้วก็ใบหางก็เป็นรู้สึกเป็นของฟังกี้นะ อ๋อยี่ห้อเดียวกันกับของเบสเลยนะครับ เนี่ย ใบหางนะครับ นะครับ ชุดหางเป็นสายพาน สายพานนี่เวลาที่ฮอเราบินเนี่ย มันจะเงียบนะครับ มันจะไม่มีเสียงดัง เสียงของเฟืองอะไรเงี้ยดังแคลกแคลกแคลกไม่มีนะครับ มันจะเป็น มันเป็นสายพานคือมันจะเงียบไปเลยนะครับ เงียบ คือไม่ถึงขนาดแบบเงียบแบบไม่ได้ไม่ได้ยินอะไรเลยนะฮะ คือ เวลาที่บินอ่ะ เสียงมันจะเงียบลงกว่าที่มันเป็นฮอระบบเพลานะครับ นะครับ ไม่มีแตกไม่มีหัก ขาสกีก็สมบูรณ์ ลำนี้ผมรับประกันเลยนะครับ บูมนี้ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีรอยเลย ลำเนี้ย ถ้าผมมีตังค์ผมก็จะเอาไว้นะ แต่ผมไม่มีนะฮะ ช่วงนี้กรอบ อ่ะ canopy ถอดออกแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะมาดูไส้ในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง กับ LOGO ห้าห้าศูนย์ นะครับ ขออนุญาตทานขนมนะฮะ หิว <laughs> ตัว body ของมันเนี่ย มันจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูปเลย จะมีความเหนียวแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับ ครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ จะเป็นบล็อกให้ใส่ servo ยก pitch แล้วก็ servo กันหางนะครับ โลโก้อ่ะ หลายๆคนที่เข้ามาเล่นฮอแล้วเนี่ย ก็ต้องรู้จักนะครับ เป็นฮอที่มีคุณภาพมากๆนะครับ เนี่ยบล็อกใส่ servo ยก pitch นะครับ servo ยก pitch ก็จะเป็น จี ดี ดับเบิลยู นะครับ เป็น high volt ตัวเท่าไซส์เจ็ดร้อยเลยนะครับ คือได้ตัวใหญ่เลยนะขึ้นดูนะครับ เป็นตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มอเตอร์นะครับ Xnova นะครับ มอเตอร์ Xnova Xnova หรือเปล่าผมดูอีกทีนึงอ่า Xnova นะครับ speed เก้าสิบ แอมป์ ไอ นะครับ ในคลิปที่ผ่านมาผมขอกราบประทานโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมบอกผิดนะครับ ไม่ใช่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เป็น เก้าสิบ แอมป์ ของ Castel นะครับ หรือของ ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ Xnova ยก pitch จี ดี ดับเบิลยู ส่วน servo กันหางก็จะเป็น จี ดี ดับเบิลยู นะครับ แต่ว่ากล่องเนี่ยเพื่อนๆต้องมาหาใส่เอง อะไรมีไหมลำนี้มีนะครับ น่าสนใจนะครับสำหรับลำนี้ลดเหลือราคา สามหมื่น สามหมื่น นี้เอาไปเลยนะฮะ ราคานี้นะครับ ใครอยากได้โลโก้ ห้าห้าศูนย์ นะครับ ลำนี้ สามหมื่น ไม่เฉพาะแค่ตัวลำกับชุดไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรให้อีกนะครับ มีแบตให้อีกสองก้อนนะครับ แข็งโป๊กเลยนะฮะนะครับ แบตของ วาย พี จี นะครับ ในก้อนที่หนึ่งแล้วก็ก้อนที่สองนะครับ วาย พี จี ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากได้ฮอไซส์ ห้าห้าศูนย์ โดยใช้แบตก้อนเดียวบินแบบลำนี้นะครับ ก็ติดต่อทักกันเข้ามานะครับ ลำนี้ผมบอกได้เลยว่า สวยงามมากนะครับ แล้วก็น่าจับจองเป็นเจ้าของด้วย ผมก็อยากได้นะ แต่ผมไม่มีตังค์นะฮะ วันนี้ เจ้าของฮอก็ลดราคาให้แล้วนะฮะ ตอนแรกตั้งไว้ สี่หมื่น ก็ลองดูว่าจะไปไหมก็ไม่ไป ตอนนี้ มีเรื่องที่ต้องอ่าจะต้องใช้เงินนะฮะ ก็เลยจะต้องมาลดราคากันอีกนะครับ เหลืออยู่ สามหมื่น สามหมื่น คุ้มมาก แบตสองก้อนนะครับ กล่องก็หาพวก K-bar มาใส่ก็ได้นะครับ หรือ Beats X วิทยุมีอยู่แล้วก็ใครมีวิทยุอยู่แล้วเอาลำนี้ไปก็ เอากล่องมาแปะแล้วก็บินได้เลยนะครับสำหรับ LOGO ห้าห้าศูนย์ ลำนี้ โอเค ถ้าใครที่สนใจนะครับ ก็ทักกันเข้ามาหรือโทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สี่ หก เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ใครที่ อยากได้หรือทักไลน์เข้ามานะครับ ก็ทักกันเข้ามาถามได้เลยนะครับสำหรับลำนี้ โอเคสำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ต้องพลาดคลิปแบบนี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวลำนี้เดี๋ยวจะบินให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบก็ได้นะครับ ถ้าใครที่ อยากจะดูว่ามันบินหงายท้องตีลังกงลังกาอะไรเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะบินทดสอบให้ดู แต่ว่า ไม่ต้องทดสอบก็ได้นะฮะจริงๆแล้วมัน มันเป๊ะแน่นอนสำหรับลำนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ